พาเที่ยวเวียดนาม ห้า วัน ห้า คืนที่ดานังและฮอยอัน EP หนึ่งทริปนี้เราไปเที่ยวตามแลนด์มาร์คปังๆ เยอะมาก แต่ละที่ก็คือได้รูปสวยๆ มาเพียบ ทั้งสะพานมือสีทอง หมู่บ้านฝรั่งเศส และสวนสนุกบน Ba Na Hill ที่พักปังๆ ที่มองเห็นวิวสะพานมังกรแบบชัดสุดๆ แล้วยังได้เดินเที่ยวจิบกาแฟที่เมืองเก่าฮอยอัน นั่งเรือกระด้งชมวิวพระอาทิตย์ตก กินกุ้งมังกรตัวโตที่ตลาดกลางคืนซนทรา ใครที่อยากไปเที่ยว save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ เริ่มต้นการเดินทางทริปนี้เราบินด้วยสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ค่ะ ใช้เวลาบินประมาณเกือบๆสองชั่วโมงก็ถึงเมืองดานังประเทศเวียดนามแล้ว พอถึงที่สนามบินรับกระเป๋าเดินทางเรียบร้อยแล้วก็เดินทางเข้าเมืองดานังกัน ซึ่งการเดินทางที่นี่สะดวกมากๆ เพราะเราสามารถเรียกรถผ่านแอป Grab เหมือนเรียกที่ไทยได้เลย ส่วนตัวเราแนะนำให้ผูกบัตรเดบิตหรือเครดิตไปก่อนจากที่ไทยเลยนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินสดสะดวกมากๆ เราไปถึงค่อนข้างเช้าที่แรกก็ขอแวะร้านกาแฟกันก่อนเลยที่ร้าน Reply หนึ่งเก้าแปดแปด ร้านกาแฟที่นี่ตกแต่งน่ารักมากๆ เรามาในช่วงก่อนตรุษจีนพอดีร้านก็เลยตกแต่งแบบจีนๆโทนสีแดงๆตัดกับร้านที่มีสีครีมถ่ายรูปออกมาก็คือน่ารักสุดๆ เราลองสั่งกาแฟมะพร้าวกับกาแฟไข่ก็คือแปลกใหม่มาก เราว่ามะพร้าวที่นี่จะไม่เหมือนมะพร้าวที่ไทยนะกลิ่นมะพร้าวจะคล้ายๆกับมะพร้าวแก้วบ้านเรา แต่รวมๆก็คืออร่อยสุดๆ ต่อจากร้านกาแฟเราก็นั่งรถไปต่อกันที่ร้านแหนมเนืองเจ้าดังอย่างร้าน Ba Duong ร้านนี้เปิดตอนเก้าโมงครึ่งเป๊ะๆเลยนะ เราไปก่อนเวลาก็เลยต้องนั่งรอที่คาเฟ่แถวๆนั้นก่อนแป๊บนึง พอร้านเปิดเราก็เข้าไปสั่งแหนมเนืองแล้วก็ขนมเบื้องยวน ซึ่งแหนมเนืองที่นี่วิธีกินก็จะแตกต่างจากที่ไทยนิดนึง ที่นี่เขาจะหั่นผักเป็นแนวยาว วิธีกินก็คือให้เราเรียงผักและหมูลงบนแป้งแล้วใช้มือม้วนเข้าด้วยกันแบบนี้แล้วก็หั่นด้านหนึ่งจิ้มน้ำจิ้มกิน นอกจากแหนมเนืองแล้วขนมเบื้องยวนที่นี่ก็ใช้วิธีกินแบบเดียวกันเลยค่ะ วางลงบนแป้งแล้วก็ม้วนแล้วก็ค่อยๆจิ้มน้ำจิ้มกิน ซึ่งหลายๆร้านที่เราลองมาก็คือจะใช้วิธีกินแบบนี้หมดเลย พอกินแหนมเนืองเรียบร้อยแล้วเราก็เรียก Grab ไปที่ Ba Na Hill กัน ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีก็จะถึงจุดที่ซื้อตั๋วสำหรับขึ้นกระเช้าแล้ว ราคากระเช้าสำหรับคนที่พักโรงแรมด้านบนจะได้ส่วนลดมากกว่าคนที่ไปเช้าเย็นกลับนิดหน่อย แต่ทั้งสองแบบก็จะเป็นราคาที่รวมเครื่องเล่นเกือบทุกอย่างในสวนสนุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่ากระเช้ามันไม่ได้สูงมาก แต่ว่าพอนั่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คือขึ้นไปสูงเหนือเมฆอีกค่ะ คนกลัวความสูงมีขาสั่นแน่นอน ใช้เวลานั่งอยู่ในกระเช้าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะถึงด้านบนแล้ว เราขึ้นไปถึงประมาณช่วงเที่ยงก็ไปฝากกระเป๋าเดินทางไว้ที่โรงแรมก่อนเลยจะได้เดินเที่ยวสะดวก หลังจากฝากกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วที่แรกที่เราไปก็คือสวนสนุกแฟนตาซีพาร์คเข้าไปด้านในตึกก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆ ที่เราสามารถเล่นได้ฟรีหมดเลย ยกเว้นกิจกรรมที่มีรางวัลให้เช่นปาบอลแบบนี้ก็จะต้องเสียเงินเพิ่มนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็เดินมองหาตึกนี้เข้าไปในตึกลงไปที่ชั้นล่างสุดเพื่อขึ้นรถรางไปที่ Lunar Castle กัน เข้าไปถึง Lunar Castle แล้วที่ชั้น สอง แล้วก็ชั้น สาม ที่นี่จะมีโรงหนังสี่มิติให้เราเข้าไปดูได้ฟรีเลยสนุกมากๆเลยค่ะ พอบ่ายสองแล้วเราก็กลับมาเช็คอินที่โรงแรมที่พักวันนี้จะมีที่เดียวคือโรงแรม Mercure นะคะ แต่ว่าจะมีหลายอาคาร เราพักที่อาคาร Hotel de Paris ห้อง Superior ที่ระเบียงพอมองออกไปก็จะเห็นวิวประมาณนี้เลย พอช่วงเย็นเราก็ไปต่อแถวซื้อตั๋วเล่นรถไฟเหาะ Alpine Coaster บอกเลยว่าสนุกมาก เราแนะนำให้ทุกคนไปช่วงเกือบเกือบห้าโมงนะ ตอนนั้นแถวจะสั้นลงแล้ว เพราะว่าคนที่มากับทัวร์เขาจะกลับไปหมดแล้วค่ะ แล้วพอเรานั่งรถไฟเหาะเสร็จแล้วขึ้นมาเขาก็จะมีขายรูปเป็นที่ระลึกด้วย ก่อนพระอาทิตย์จะตกหมดเราก็เลยนั่งกระเช้าเพื่อลงไปที่สะพานมือก่อน บอกเลยว่าคิดถูกมากที่มาตอนนี้เพราะว่าทัวร์กลับหมดแล้ว คนน้อยแสงกำลังสวยก็จะได้ถ่ายรูปกันแบบ ฟินๆเลยค่ะ พอกลับขึ้นมาก็มืดแล้วค่ะ หมู่บ้านฝรั่งเศสตอนนี้เปิดไฟสวยมากๆ จริงๆ ก็คือเป็นข้อดีของคนที่พักข้างบนเลยนะ ถ้าพักข้างบนก็จะได้มีโอกาสดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้กับอากาศเย็นๆ โรแมนติกสุดๆ เลยค่ะ แล้วเราก็เดินดูร้านอาหารเพื่อที่จะทานมื้อเย็นกัน ด้านบนนี้จะมีร้านอาหารหลากหลายแนวมากๆเลยค่ะ ทั้งอาหารเกาหลี สเต็ก หรือที่สนุกครึกครื้นแบบเบียร์พลาซ่า แต่ที่คนนิยมสุดก็จะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นานาชาติ La Crique ร้านนี้เลย ลายอาหารเขาจะเยอะมาก แต่เราแอบกระซิบนิดนึงว่าถ้าใครที่พักที่นี่อยู่แล้วมื้อเย็นวันแรกไปทานร้านอื่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าบุฟเฟ่ต์อาหารเช้าพรุ่งนี้ก็มาทานที่นี่เหมือนเดิมลายอาหารคล้ายๆกันเลยค่ะ แล้วก็เดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็กลับเข้าที่พัก นี่แค่วันแรกเองบอกเลยว่าพรุ่งนี้เราจะเก็บให้ครบทุกแลนด์มาร์คบน Ba Na Hill นี้เลย จะเป็นยังไงรอติดตามได้ใน อี พี ถัดไปนะคะ